สวัสดีคุณผู้ชม วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับช่อง b&m channel กันอีกแล้วนะครับมีสินค้ามาแนะนำมารีวิวกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้ถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับเนื่องจาก รับจ้างนะครับหลายๆอย่างอยู่นะครับช่วงนี้นะครับก็เลยไม่มีเวลานะครับมาถ่ายทำคลิปวิดีโอนะครับสินค้ามีอยู่นะครับหลายรายการนะครับที่ยังไม่ได้รีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับวันนี้ก็ จัดมานะครับตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับพี่ช่างเพื่อนช่างนะครับตัวนี้นะครับแน่นอนเลยนะครับตัวนี้นะครับผมก็ อยากได้มานานแล้วนะครับอยากได้มานานแล้วนะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับในการทำงานนะครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมจะเป็นเลเซอร์จับระดับน้ำนะครับเลเซอร์จับระดับน้ำอันนี้เป็นคู่มือคู่มือการใช้งานนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับคู่มือบอกตำแหน่งนะครับปุ่มกดต่างๆปุ่ม on ปุ่ม off นะครับแล้วก็บอกนะครับแรงดันเกี่ยวกับแรงดันไฟนะครับใช้ไฟเท่าไหร่นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีอะแดปเตอร์มาให้นะครับตัวนี้อะแดปเตอร์สำหรับชาร์จอยู่ที่ output นะครับอยู่ที่ห้าโวลต์สองแอมป์ ห้าโวลต์สองแอมป์นะครับ ระดับน้ำมาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับหน้าตาของมันนะครับ ข้างในตัวนี้นะครับจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่มีภาษาจีนนำมาก่อนเลยนะครับ นะครับ Made in China นะครับก็คือจีนนั่นแหละนะครับแต่ว่าตอนที่เขาโฆษณาลงขายนะครับเขาบอกว่า เป็น เกรดนะครับเยอรมันนะครับเกรดเยอรมันนะครับแต่ผลิตที่จีน ประมาณนั้นหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ มีแบตเตอรี่มาให้นะครับ สองก้อนแบตเตอรี่สองก้อน ไม่ได้เขียนไว้นะครับว่ากี่มิลลิแอมป์นะครับในนี้นะครับไม่ได้เขียนไว้นี่ครับ เป็นภาษาจีนตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นกระเป๋านะครับสำหรับพกพานะครับเก็บนะครับสำหรับเจ้าเลเซอร์ตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนของตัวเลเซอร์กันบ้างนะครับผมก็บอกก่อนเลย ออกตัวก่อนเลยว่าใช้งานครั้งแรกนะครับใช้งานครั้งแรกมาเดาๆไปพร้อมๆกันนะครับตรงนี้ สามารถใส่ขาตั้งเพิ่มความสูงได้นะครับสามารถใส่ขาตั้งเพิ่มความสูงได้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น หูหิ้วนะครับหูหิ้วจะเป็นยาง รุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบสองเส้นนะครับรุ่นประหยัดเป็นแบบสองเส้น นะครับคุณผู้ชม มีแนวตั้งกับแนวนอนตัวนี้สามารถหมุนได้สามร้อยหกสิบองศา หมุนได้สามร้อยหกสิบองศา ตรงนี้จะมี V กับ H นะครับน่าจะเป็นแบบแนวตั้งกับแนวนอนนั่นเองนะครับ เอานะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่าปุ่มนี้จะใช้งานยังไงนะครับมาเดาไปพร้อมๆกันนะครับคุณผู้ชมราคาบอกราคาก่อนแค่หลักร้อยนะครับคุณผู้ชมหลักร้อยนะครับราคาหลักร้อยตัวนี้นะครับที่ผมได้มานะครับ สี่ใบแดงนะครับสี่ใบแดง ห้าใบแดงมีทอนอ่ะพูดง่ายๆนะครับห้าใบแดงมีทอนสี่ร้อยกว่าบาทนั่นแหละพูดง่ายๆสี่ร้อยกว่าบาท อ่ะอันนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับเสียบเข้าด้านข้างตรงนี้เลยนะครับไม่แน่ใจว่ามีแบตอยู่หรือเปล่าเสียบเข้าไปได้เลย แค่นี้นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้จะเป็น ปุ่มเปิด เปิดแล้วนะครับจะมีเสียงร้องนะครับเสียงร้องตรงนี้นะครับบ่งบอกว่ามันไม่ได้องศานั่นเองนะครับคุณผู้ชมองศามันไม่ได้นะครับคุณผู้ชมถ้ามันได้องศานะครับมันก็จะเงียบแบบนี้นะครับแต่ถ้าองศามันไม่ได้นะครับมีเอียงนะครับมันก็จะร้องแบบนี้นะครับเอียงก็จะร้อง ถ้ามันได้ระดับนะครับมันก็จะไม่ร้องนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้จะมีแนวตั้งกับแนวนอน เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องนิดนึงเพื่อให้เห็นเส้น เห็นไหมครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นตอนกลางวันนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับวันฝนตกนะครับมันก็มองเห็นเส้นชัดเจนอยู่นะครับมองเห็นเส้นชัดเจนอยู่นะครับคุณผู้ชม สามารถที่จะหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับในส่วนของตัวเลเซอร์นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าคุณผู้ชมจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับแต่ภายนอกนะครับมองเห็นชัดเจนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถที่จะ เอาแบบ แนวนอนอย่างเดียวก็ได้นะครับแนวตั้งอย่างเดียวก็ได้นะครับโดยการกดที่ตัว V ตัวนี้นะครับถ้ากดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะหายไป นะครับก็จะหายไปแบบนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับใช้งานได้ดีเลยนะครับผมพอใจในราคาด้วยนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับกดอีกทีนึงนะครับมันก็จะเป็นสองเส้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ผนังดีกว่านะครับที่มันเห็นชัดเจนกว่านี้นะครับอันนี้มันอาจจะดูห่างๆไปนะครับปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับ อ่านี่ครับคุณผู้ชมอันนี้นะครับเข้ามาอยู่ในบ้านนะครับในบ้านก็มองเห็นเส้นชัดเจนเลยนะครับมองเห็นเส้นชัดเจนนะครับสามารถที่จะหมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับในส่วนของตัวเลเซอร์นะครับตัวนี้นะครับสามารถวัดระยะได้ไกลมากนะครับได้ไกลมากนะครับตัวนี้นะครับอันนี้มันอยู่ในที่แคบนะครับมันก็วัดได้ดีอยู่นะครับคุณผู้ชมนะครับในส่วนของแนวนอนนะครับก็ได้อยู่หลายเมตรนะครับในระยะแค่นี้นะครับก็ได้อยู่สักประมาณสามเมตรนะครับแต่ถ้ามันห่างกว่านี้นะครับ ระยะนะครับมันก็จะเห็นยาวชัดเจนกว่านี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแนวตั้งนะครับ แนวตั้งนะครับขึ้นไปสุดหลังคาเลยนะครับคุณผู้ชมดูครับเห็นไปถึงหลังคาเลยนะครับความสูงนะครับชัดเจนเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นสีเขียวนะครับตัวนี้นะครับเส้นชัดเจนนะครับสีเขียวเส้นชัดเจนเลยนะครับ สะดวกในการทำงานแน่นอนนะครับสำหรับตัวนี้นะครับในส่วนของตัวการใช้งานนะครับการใช้งาน ตัวนี้นะครับหมุนซ้ายหมุนขวาได้สามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วแต่หน้างานนะครับในการใช้งานนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ตัว V นะครับสามารถที่จะปิดแนวตั้งแนวนอนนะครับปิดแนวตั้งแล้วก็เปิดแนวตั้งได้นะครับตัวนี้นะครับโดยการกดปุ่ม V ปุ่ม H นะครับก็จะเป็นปิดนะครับแล้วก็เปิดเส้นมานะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นปิดนะครับปิดเส้นนะครับ V แนวตั้งนะครับ H แนวนอนนะครับหมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับในการใช้งานนะครับมัน สะดวกรวดเร็วนะครับในการทำงานนะครับเพราะว่า ถ้าเรานะครับมัวแต่จับระดับอยู่นะครับมันเสียเวลานะครับอันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการงานก่อสร้างนะครับงานเดินไฟนะครับหรือ งานทาสีนะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ มีเสียงไก่ขันอีกแล้วนะครับได้ต้มวันละตัวนะครับได้ต้มวันละตัว ปุ่มด้านข้างนะครับก็จะเป็นปุ่มปิดนะครับ ที่หมุนตรงนี้นะครับเป็นปุ่มเปิดปิดตรงนี้นะครับจะมีองศาบอกนะครับ องศาบอกหมุนรอบนะครับสามร้อยหกสิบองศานะครับตัวนี้นะครับตรงนี้นะครับหูหิ้วนะครับก็เป็นยางนะครับวัสดุตัวเครื่องนะครับก็เป็นพลาสติกค่อนข้างหนาอยู่นะครับค่อนข้างหนาอยู่ ตรงนี้นะครับก็ใส่ขาตั้งเพิ่มเติมได้นะครับใส่ขาตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะครับคุณผู้ชม สะดวกนะครับในการใช้งานแน่นอนนะครับแบตเตอรี่สองก้อนนะครับให้มาสองก้อน ตัวนี้นะครับก็บอกว่าเป็นเกรดเยอรมันนะครับเกรดเยอรมันแต่ว่าผลิตนะครับในจีนนะครับ ผลิตในจีนนะครับแต่คุณภาพโอเคอยู่นะครับผมพอใจในราคานะครับถ้าให้เป็นดาวนะครับผมก็ให้ห้าดาวเลยนะครับส่วนความคงทนนะครับก็ต้องดูระยะยาวนะครับ มีให้เลือกหลายแบบนะครับทั้งสองเส้นนะครับสี่เส้นหกเส้นแปดเส้นสิบสองเส้นนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับถ้าสนใจนะครับผมก็จะทิ้งพิกัดสินค้าไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับไปกดดูกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับสินค้าแบบเดียวกันกับผมนะครับร้านเดียวกันนะครับกดไปดูกดไปสั่งซื้อกันได้เลยนะครับใครอยากได้ถูกๆนะครับก็รอโปรนะครับวันที่สิบเดือนสิบได้เลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ซื้อช่วงโปรนะครับถ้าช่วงโปรนะครับจะถูกกว่านี้อีกนะครับอันนี้เป็นแบบสองเส้นนะครับถ้าแบบสี่ หก แปดนะครับสิบสองราคา ขอไปครับราคาก็จะอัพขึ้นไปอีกนะครับคุณผู้ชมนะครับก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็สอบถามคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับเดี๋ยวระยะยาวนะครับดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่ามันจะ เจ๊งตอนไหนนะครับหรือว่ามันจะใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ